สวัสดีค่ะ Channel นี้ใช้ศาสตร์ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ อาจจะมีลัคนาและราศีที่แตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ท่านใดยังไม่ทราบลัคนาหรือราศีเกิดของท่านนะคะ รบกวนเช็คลัคนาของคุณก่อนนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พรินนี่ สามสามสาม ดอท คอม นะคะ เข้าสู่ศาสตร์ตะวันตกนะคะ คุณสามารถที่จะดูลัคนาของคุณได้ ใส่วันเดือนปีเวลาเกิดสถานที่เกิดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเช็คลัคนาของคุณได้นะคะ ซึ่ง สิ่งต่างเหล่านี้ฟรีหมดนะคะ คุณสามารถที่จะดูราศีเกิดของคุณนะคะ ตำแหน่งของดาวจันทร์นะคะ หรือว่าคุณจะดูตำแหน่งของดาวศุกร์ของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าหลายๆท่านสนใจอยากที่จะเปิดไพ่ทาโร่ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณก็สามารถที่จะเปิดไพ่ทาโร่ได้นะคะ เป็นคำถาม หรือว่าจะดูดวงรายวัน การงาน การเงิน หรือว่าความรักนะคะ สามารถอ่านคำทำนายของคุณได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าศาสตร์นี้เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ จะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ก่อนที่จะดูคลิปวิดีโอนะคะ รบกวนเช็คลัคนาของคุณก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะคะ สำหรับท่านที่มีลัคนาและท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ในเดือนนี้นะคะ เริ่มต้นเลยก็คือว่าจะมีนิวมูนในเรือนราศีพฤษภนะคะ ซึ่งราศีพฤษภก็จะเป็นเรือนในเรื่องของการติดต่อนะคะ งานเจรจานะ การเซ็นสัญญา การเป็นนายหน้านะคะ การเดินทางนะคะ สังคมเพื่อนฝูงนะ จะมีความโดดเด่นในลักษณะของการใช้ช่วงจังหวะเวลานี้ในการวางแผนการทำงานนะคะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะ ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับในเรือนบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนนี้ด้วย ถ้าสมมติว่าหลายท่านต้องการที่จะซ่อมบ้านตกแต่งบ้านนะคะ ทำบ้านให้ดีนะคะ หรือว่าอยู่บ้านให้เวลากับบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีทำได้นะคะ หรือให้เวลากับครอบครัวของตนเองนะ ดาวพฤหัสนะคะ กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีเกิดของคุณด้วยนะ จะเป็นพรีวิวสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะ ปีหน้าดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ สิบสอง ปีจะมาครั้งหนึ่งจะส่งผลที่ดีมากนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมีน ถ้ามีความรู้สึกว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าเหนื่อย ทำอะไรแล้วได้ครึ่งเดียว เหมือนจะเป็นการปิดทองหลังพระซะมากกว่านะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปีหน้าสิ่งที่คุณทำมา สิ่งที่คุณสั่งสมมาจะส่งผลที่ดีให้คุณอย่างมากนะคะ เอาละพฤหัสจะอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะ จะส่งผลที่ดีในเรื่องของผู้ให้การช่วยเหลือคุณ สนับสนุนคุณอย่างที่บอกมีโอกาส sudden ในเรื่องของการเซ็นสัญญา การได้เงินจากการเป็นนายหน้าค้าขายนะคะ ได้เงินก้อนนะ หรือว่าได้เงินจากการขายบ้านนะคะ หรือว่าได้เงินจากทำทำมาหากินอยู่ที่บ้านได้หมดนะคะ ค้าขาย ทีนี้ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศี ราศีกรกฎนะคะซึ่งเป็นเรือนที่ห้าของคุณนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานโดยใช้จินตนาการนะคะงานออกแบบงานดีไซน์นะคะอันนี้จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆนะอังคารเนี่ยออกจาก อิทธิพลของดาวเนปจูนแล้วนะคะในเรื่องของความรู้สึกว่าบางทีเป็นช่วงของการมีปัญหากับคนในครอบครัวนะคะปัญหาเข้าใจผิดปัญหาการผิดพลาดในเรื่องของการทำงานนะปัญหาความผิดพลาดในเรื่องของการเอกสารสัญญาหรือการลงทุนต่างๆนะคะมันจะคลี่คลายค่อนข้างที่จะใช้ช่วงจังหวะเวลานี้แก้ไขปัญหาได้หมด นะคะคิดว่าอะไรต่างๆที่สะสมอยู่เป็นปัญหาที่สะสมอยู่มันจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองนะคะหรือมีทางออกในปัญหาทุกๆอย่างนะคะที่พูดไปเอาละค่ะสำหรับในเดือนนี้นะคะไพ่ Queen of Wands นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของการงาน จะมี Full Moon นะ Lunar Eclipse เกิดขึ้นในราศีธนูนะคะที่ประมาณห้าองศาดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนด้วยนะคะจะทำมุมส่งถึงกันและส่งผลถึงคุณนะในลักษณะของการงานนะคะไพ่ที่เป็น Queen of Wands ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่แปลกนะคะสำหรับในเดือนนี้ในเรื่องของการงานที่จะมีความโดดเด่นอย่างที่บอกการติดต่อการประสานงานการเป็นนายหน้าการเจรจาจะทำได้สำเร็จทุกอย่าง นะคะแต่ว่าถ้าจะเห็นว่ามีไพ่ห้าถ้วยนะคะแล้วก็มีไพ่สี่ดาบ นะหลายท่านอาจจะยังมีความทุกข์ในเรื่องราวต่างๆค้างคาอยู่ในความรู้สึกในอารมณ์ นะเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสิบสองอย่างที่บอกบางทีเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ energy มันไม่ขยับนะคะจะทำอะไรมันก็เหมือนมันได้ไม่เต็มที่นะคะเหมือนคุณทำอะไรบางทีคนอื่นก็ได้ผลประโยชน์ไปได้หน้าไปจากจากคุณนะคะหรืออะไรต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังและเสียใจด้วยอิทธิพลของดาวเนปจูนเข้ามานะบางทีทำให้เราคาดหวังอะไรไว้แล้วเราไม่ได้ตามที่เราหวังนะคะอันนี้ก็ยังเป็น energy ที่ยังมีความรู้สึกว่ามันยังมีความเสียใจอยู่หรือผิดพลาดอะไรมาพลาดหวังอะไรมาอันนี้ก็ยังเป็น energy อยู่หรือเสียคนที่รักไปสูญเสียสิ่งที่รักนะคะเสีย งานออกจากงานเปลี่ยนงานย้ายงานมานะคะเอ่อหรือว่าการห่างไปของใครที่คนคนที่คุณรู้จักคนที่คุณรักอันนี้ก็เป็น energy นะคะแต่ว่าเอาเถอะมันเป็นช่วงที่กำลังมีการ transformation ของ energy นะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีกำลังจะค่อยๆคลายตัวเองแล้วไป นะคะดาวพฤหัสเข้ามาจะทำให้คุณมองโลกในแง่ดีทำให้คุณมีโอกาสที่ดีเข้ามา มีไพ่ The Magician อันนี้คือไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ จะเห็นว่ามีไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่สามใบ นะคะ เพราะฉะนั้น The Magician คือหลายท่านอาจจะต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในเรื่องของการงานนะคะ ฝึกฝนเพิ่มเติมในเรื่องของการงานเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในอนาคต นะคะ หลายคนอาจจะไปสอบนะ เช่นสอบราชการนะคะ หรือว่าสอบปรับตำแหน่ง หรือว่าจะมีการไปสมัครงานหรือเริ่มต้นงานใหม่ โดยที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถของตนเองนะคะ มีไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวัง ไพ่แห่งความสำเร็จ เก้าถ้วย ไพ่แห่งความหวัง ไพ่แห่งความสำเร็จ นะคะ แล้วก็มีไพ่ The The Ace of Swords ด้วย อันนี้ก็คือหมายถึงการเริ่มต้นที่นำมาซึ่งชัยชนะ คือไพ่ไปแนวทางของความสำเร็จหมดเลย นะคะ ในอดีตมันอาจจะมีความติดขัดล่าช้านะคะ หรือว่าความผิดหวังนะ หรือว่าสิ่งที่เหมือนกับสิ่งที่รอคอยเราไม่มา บอกว่าจะมาแล้วไม่มานะคะ แต่ว่าเดือนนี้จะได้รับข่าวดี โอเค โดยเฉพาะช่วง New Moon นะคะ หลังวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งในเรื่องของการงาน ท่านที่ออกจากงาน เปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ มีโอกาสได้งานใหม่นะ สมัครงานใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไป นะคะ ดาวพฤหัสมาจะนำมาซึ่งโอกาส แต่ว่ามันมีไพ่ The Death เข้ามาด้วยนะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วง transformation การที่ดาวพฤหัสย้ายจากราศีกุม นะคะ เข้าสู่ราศีเกิดของคุณ จุดนี้นะในหลักของโหราศาสตร์เนี่ยนะคะ มันเป็นจุดที่ ราศีกุมคือเป็นรูปของโถน้ำนะ แล้วมีน้ำเทมานะคะ ของคุณเป็นราศีมีน ของคุณเป็นห้วงน้ำ เป็นรูปปลานะคะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นช่วงของการ trans- transformation นะคะ พอดาวพฤหัสอยู่ในราศีกุมนะ จะทำให้คนมีความคิดที่เป็นค่อนข้างเป็นอิสระ เป็น independent นะ แต่พอเข้ามาอยู่ในราศีมีนจะคิดในลักษณะเพื่อคนอื่น เพื่อส่วนรวม มันเป็นช่วงระยะเวลาของการที่เราจะถ่ายเทนะคะ energy ของตัวเราเองนะ อะไรที่มันเป็นจุดที่คุณคิดว่ามาถึงจุดที่จะต้องจบ นะคะ หลายๆคนตัดสินใจที่จะจบ เช่น ออกจากงานเปลี่ยนงานย้ายงานออกจากความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเหมือนกับธุรกิจมาถึงจุดที่ว่ามันไม่ดี เราฝืนต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปฝืนไปเพื่ออะไรนะคะ ก็เลยมองเห็นหนทางอื่น หนทางใหม่ในการสร้างอนาคต อันนี้เขาเรียกว่าจุดจบของบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณเริ่มต้นใหม่ มันเป็นช่วงของคำว่า transformation นะคะ เวลาที่ดาวมีดาว full moon นะในราศีธนูนะคะ ไป control ในเรื่องของความคิด การใช้ประสบการณ์นำทางในการที่จะนำไปสู่อาชีพที่เหมาะกับคุณ โดยใช้พรสวรรค์อย่าลืมว่าคุณเกิดในกลุ่มดาวปีกาซัส เป็นกลุ่มดาวของ เอ่อ เขาเรียกว่าม้าบินนะคะ ที่ม้ามีปีก อันนี้คือเป็นกลุ่มดาวของคนที่มีพรสวรรค์ มีจินตนาการ มี sixth sense นะ มี creativity เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณใช้พรสวรรค์ของคุณจะนำมาซึ่งชื่อเสียงความสำเร็จอย่างมาก โดยเฉพาะปีหน้า นะคะ อยากจะให้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ สาม เดือนนี้ใช้ประโยชน์จากการย้ายของดาวพฤหัส นะคะ ตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคมนี้ล่ะ นะก่อนที่มันจะเดินถอยหลังกลับไปนะคะ ลองดูซิ มีไพ่แห่งการเริ่มต้น Ace of Cups โอกาสมาจากจักรวาล Ace of Swords โอกาสมาจากจักรวาลนะคะ The Magician ความรู้ความสามารถพรสวรรค์ของคุณ หล่อหลอมรวมกันนะคะ ให้โอกาสในเรื่องของการทำงาน เดี๋ยวเราพบกันในเรื่องราวของความรักในคลิปต่อไปนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าการเงินจะได้เงินจากการรอคอยในเรื่องของการเซ็นสัญญา ในเรื่องของการรอคอยในเรื่องของการเงินนะนะคะ น่าจะสืบเนื่องมาจากเรื่องของการงานมากกว่าการได้เงินโชคลาภหล่นใส่หน้าตักอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูเรื่องความรักนะคะ เรื่องราวความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ และท่านที่มีดาวศุกร์นะคะ สถิตอยู่ในราศีนี้ ท่านใดยังไม่ได้ทราบนะคะตำแหน่งของดาวศุกร์นะคะเข้าไปหาได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท พรินนี่ สาม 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 ดอท คอม ถ้าทราบตำแหน่งของดาวศุกร์แล้วก็จะสามารถดูได้ละเอียดแล้วก็น่าจะให้ความชัดเจนได้มากขึ้น นะคะ ตรงกลางคุณได้ไพ่สองถ้วยเดือนนี้หลายๆราศีเลยนะคะ คนรักเก่าจะย้อนกลับเข้ามานะดาวเสาร์กำลังจะเดินถอยหลังนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสกำลังจะย้ายเข้าสู่เรือนเกิดนะอาจจะนำคนรักกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในลักษณะของสองถ้วย อันนี้น่าจะเป็นคู่ ใช้คำว่าเนื้อคู่ได้นะคะ past life relationship คนที่เคยมี การเจอกันมาก่อนในอดีตชาติ บางทีเราเห็นฟลุปเราจำได้นะ เราเห็นหน้าเขาเราจำเขาได้ เรามีความรู้สึกว่าเราผูกพันกับเขามากนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเจอกันมาก่อน แล้วก็ย้อนกลับมาหรือเพื่อนรักเก่า เพื่อนเก่าๆย้อนกลับมาเป็นคู่รักกัน อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าคนที่ห่างเหินกันไปพลัดพรากกันไป แยกกันไปนะคะ ก็กลับมาเหมือนมาเจอกันใหม่ reunion ปรับความเข้าใจ นะคะ มีไพ่ misunderstanding อันนี้อาจจะเป็นการเข้าใจผิดนะ อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเข้าใจผิดในเรื่องของความรักในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ การที่มีดาวเนปจูนเข้ามาอาจจะทำให้ความคิดของเรา perception ของเราเหมือนล่องลอยไปในอวกาศคิดเองเออเองจินตนาการนะทำให้เข้าใจผิด อันนี้ก็สามารถที่จะหันหน้ากลับมาปรับความเข้าใจกันได้ นะคะ มีไพ่สองดาบนะอย่าลืมว่าเนปจูนเนี่ยมันจะให้ energy ของคำว่าอารมณ์ในเรื่องของความรักเหมือนเท้าไม่ติดดินล่องลอยอยู่ในท้องฟ้านะคะ ให้ energy ของคำว่า ตกอยู่ในห้วงของความโรแมนติก อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่บางทีมันก็ให้ energy ของคำว่าสับสน ให้ energy ของคำว่าไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะความรักนี้ตกลงว่าเป็นยังไงกันแน่นะคะ บางครั้งเขาให้ความไม่ชัดเจนกับเรา จนทำให้เรารู้สึกว่า อืม จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะใช้ช่วงจังหวะเวลานี้ในการตัดสินใจนะคะสองดาบเข้ามา หรือบางคนมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่ง เลือกไม่ถูกเอายังไงดีนะคะ จะไปทางไหนจะเลือกใครดี อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของสองดาบนะคะ แต่ว่า energy ของความรักโดยรวมเนี่ยมีสองถ้วยนะคะ ให้ energy ของคำว่าการเจอคนที่เหมาะสม เจอคนที่ใช่นะคะ เจอคนที่มีความผูกพัน ทีนี้แปดเหรียญนะคะแปดเหรียญหมายถึงการที่เราจะต้องสร้างความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งรีบ บางคนมีคนเข้ามาปุ๊บ โดยเฉพาะราศีมีนจินตนาการไปไกลแล้ว ฝันไปไกลแล้ว อืม ฉันจะใส่ชุดเจ้าสาวสีอะไรดี เอ่อ ฉันจะจัดงานแต่งงานแบบไหนดีนะคะ อันนี้ก็คือการจินตนาการ ถ้าเป็นผู้ชายก็ค่อนข้างโรแมนติกนะคะ ไม่ได้เจ้าชู้นะ แต่เป็นคนโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่ชอบเสียสละตนเองเพื่อคนรัก อันนี้ก็คือดาวศุกร์อยู่ในราศีนี้ แต่ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้เขาอยากจะให้คุณค่อยๆสร้างนะคะ เหมือนการที่เราจะปลูกต้นไม้ เราจะไปหวังผลว่ามันจะมีดอก มันจะมีผลออกมาเลย เป็นไปไม่ได้ มันต้องใช้ระยะเวลานะคะ โปรยเมล็ดไป หว่านพืชไป แล้วก็ค่อยๆพรวนดิน ค่อยๆรดน้ำไป ให้มันเจริญเติบโตงอกงาม ทุกอย่างมันใช้เวลา เพราะฉะนั้นคุณต้องให้เวลาในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าสมมติว่าบางทีเขาเข้าเข้ามาคุยเขาหายไป เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ มีปัญหาในเรื่องการเงิน มีปัญหาในเรื่องการงานอยู่นะคะ ก็ต้องให้โอกาสแล้วก็รอ มีไพ่ heart to heart conversation แล้วก็มีไพ่ make the effort นะคำว่า heart to heart conversation น่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่เราจะปรับความเข้าใจนะคะ อย่างที่บอกมันมีไพ่ misunderstanding คือการเข้าใจผิดนะ เช่นบางทีเขาหายไป คุณคิดว่าเขามีคนอื่น คุณตัดสินใจไม่เอาละ คุณบล็อกไลน์ คุณตัดสินใจคุณไม่ไม่อยากคุยละ อยู่ดีเขาทัก ไอ จี คุณมา ทัก Facebook คุณมา นะ ได้กลับมาเจอกันใหม่ อ่ะ มาคุยกันปรับความเข้าใจ อ๋อ หายไปไหนมา มีปัญหาอะไรนะคะ ได้คุยกันนะ passion นะคะ passion น่าจะเป็นความรักแบบหนุ่มสาว เพราะฉะนั้นเนปจูนเป็นดาวดวงเดียวในจักรวาลนี้จะนำมาซึ่งคนที่ให้ความรู้สึกที่มี soul connection นะคะ ในลักษณะของคำว่า soulmate แล้วก็มีดาวพลูโตด้วยนะคะ ที่อยู่ในราศีมังกรทำมุมเซ็กไทถึงดาวศุกร์ อันนี้คือให้ energy ของคำว่าคนรักที่ทำให้ความรู้สึก intense ผูกพันลึกซึ้ง คนคู่ในอดีตชาติกลับมา เพราะฉะนั้นคนนี้น่าจะให้ energy ที่ดีในลักษณะของความรักแบบมีเคมีตรงกัน คุณมีความรู้สึกผูกพัน คุณมีความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะ ทางกายภาพต่อกันด้วยนะคะ ทีนี้ energy ในความรัก เรื่องเรื่องราวของความรักในเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะสำหรับคนที่พลาดรักผิดหวังอกหักนะคะ คนรักเก่าจะย้อนกลับมา คนที่มีคู่แล้วเป็นยังไง อันนี้หันหน้าเข้ามาเจอกัน ชนแก้วกัน เฉลิมฉลองกันนะคะ ร่วมลงทุนทำธุรกิจด้วยกันได้นะคะ หรือว่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆนะ ถ้าเราจะแสดงออกในเรื่องของความรักนะคะ ให้คู่เราได้รู้ว่าเออเราเป็นห่วงเป็นใยกันนะ บางครั้งเราอาจจะห่างกัน เพราะว่าเราต้องต่างคนต่างทำงานด้วยภาวะเศรษฐกิจ การเงินนะทำให้คู่รักทะเลาะกันมีปัญหากันตลอดนะคะแต่ช่วงจังหวะเวลานี้ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาตำแหน่งของดวงดาวอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะจะส่งผลที่ดีในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการปรับความเข้าใจในเรื่องของการเอ่อเขาเรียกว่าแสดงออกในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครกำลังตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งนะถ้าคุณถามว่าจะเลือกใครดีเลือกไม่ถูกเลือกคนที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณคอนเน็กกับเขาได้มากที่สุด นะคะเลือกคนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการของคุณได้มากที่สุดคนนั้นแหละเหมาะสมกับคุณนะคะให้เวลาความรักนะคะสำหรับสาวโสดหนุ่มโสดนะคะถ้าสมมติว่าเรามีความรู้สึกเราสงสัยในตัวคนรักเก็บความสงสัยไว้ข้างในบางครั้งเราคิดเองเออเองนะคะเข้าใจของเข้าใจผิดนะคะให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะคะว่าสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะขอให้ดูแลสุขภาพทุกๆท่านด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมีนก็จะมีดาวพฤหัสย้ายเข้ามาไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรคุณจะผ่านพ้นทุกๆอย่างไปได้นะคะจนถึงเดือนวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะลองดูสิคะว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ